สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน โยผม xcrosz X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  ผมจะพาคุณมาพบกับเกม Star Wars ในรูปแบบของ VR มันเกิดขึ้นแล้วที่นี่ ในที่สุดความฝันของผมที่จะได้เป็นเจไดเดินตามความฝันของลุคสกายวอล์กเกอร์ ก็เป็นจริงขึ้นมาแล้ว <laughs> มีหลายอย่างเลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็น mod ของเกม Blade of Sorcerer เว้ย มีแบบดาบหลายสีมากๆ สีแดงก็มี สีม่วงก็มี เนี่ย เป็นแบบคู่ก็มีนะครับ แบบสั้นก็มี แบบยาวก็มี แต่ว่าผมจะเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์ ผมอยู่ฝั่งเจไดก็จะต้องใช้ดาบสีน้ำเงิน ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ วันนี้ผมสามารถกระโดดเตะได้ด้วย ดู นี่ ดู ว้าว ว้าวว้าวว้าว ปืน Star Wars ก็มี ผมมีปืนหลายอย่างเลยนะครับ อยากจะเป็น Stormtrooper ผมก็เป็นได้ โคตรเท่ ผมเอาปืนมาวางเรียงกันก่อน ผมมีของหลายอย่างที่อยากจะใช้ อุ้ยปืนนี้ อุ้ย อุ้ยโคตรแรง วางเลย เท่ ปืนนี้ก็ได้เฟี้ยว อ้อ <laughs> แล้วก็เอาดาบ นี้ วางไว้ตรงนี้ ว้าว โคตรสมจริง นี่แหละคือเกม Star Wars ที่ผมตามหา เดี๋ยวผมจะไปเสกตัวละครออกมาก่อน ผมต้องการศัตรู ผมจะเอาพวก Star Wars มา มันจะมี เฮ้ย มันมีเลือกว่าแบบเอาพวก Stormtrooper มาไหม หรือว่าเป็นพวกล่าฆ่าหัว Bounty Hunter หรือว่าจะเป็นเจได เฮ้ย ผมอยากฆ่า Stormtrooper ก่อน จัดมา ไอ้พวก Stormtrooper อ้าว อาวุธที่กูเสกมาล่ะ ชิบหายแล้วไง แป๊บหนึ่ง เอาก่อน อย่างน้อยก็เอา lightsaber Stormtrooper มาดิ มาดิ ผมจะเด้งกระสุนขึ้นไป เป็นไง ยิงไม่โดน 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 โอ้โหมาเต็มเลย ทำไงดีเนี่ย มึงจะหนีไปไหนเล่า พลังจงสถิตอยู่กับข้า เมื่อไหร่กูจะวิ่งถึงมึงเนี่ย จงสถิตอยู่กับข้า มึงบ้าปะเนี่ย จะเอาปืนมายิงกูเนี่ย ฮะ กูเป็นเจไดนะเว้ย มาเด้ กูก็มี การเป็นเจไดต้องต่อสู้ได้ทุกรูปแบบ เราจะเข้าไประยะประชิดเพื่อจะเอาตีนกระโดดถีบมัน ไหนๆผมก็ใส่ tracker มาแล้วต้องได้ใช้หน่อย เด้งกระสุนครับ เด้งกระสุน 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 มาดิ มาดิ อ้าวเอาจนมุม จนมุม เตะไข่ เตะไข่ เตะโจ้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  ผมโดนยิงตายครับ เมื่อกี้เราประมาทเกินไปหน่อยไอ้พวก stormtrooper มันมาเยอะเกินไป อันนี้ ใส่ไว้ด้านหลังอ้าวมันมีดาบอยู่แล้ว ยุคนี้เขาไม่ใช้กันแล้วดาบเหล็กอ่ะเขาไม่เป็นกันแล้วอัศวิน เขาเป็นเจได มาครับ เรามี2ดาบ เราจะสู้กับเหล่าเจได ให้มันมา Star Wars นี่ เอาพวกนักล่าฆ่าหัวมาสู้กับผมดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะผมอยากสู้กับพวกเจไดมากกว่า มา กูมี2ดาบ เข้ามาไอ้พวกเจได จะฆ่าไม่เลี้ยงเลย แขนขาดไปดิมึงอุ้ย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 มาหลายทางอุ้ยมาหลายทางอุ้ยอุ้ยมาหลายทาง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงเข้าหลังกูมึงเข้าหลังกูมึงเยอะมาเยอะ กระโดดถีบ แขนขาดไปสิมึง พลังฟอส พลังฟอส กูเตะเป็นนะเว้ย มึงเข้ามา มึงเข้ามามึงเข้ามาเข้ามา เยอะ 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 โอ้ยดาบหาย เก่งนักเหรอเฮ้ยมึงโกงมึงมี3ดาบมึงคิดว่ามึงจะโซโล่เหรอ หน้าอย่างเธอไม่น่ามาเป็นหรอกเจได น่าเป็นเมียเรามากกว่า จงแต่งงานกับข้าเถอะ เราจะจับเธอแต่งงานกับคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เอ้ยผู้ชายจะบอกจะสาวจุ๊บกันได้ จุ๊บหมวบหมวบ เฮ้ย ไม่ชอบคนมีความรักเตะสักที นี่ รอบนี้เราจะสู้กับอะไรดี เฮ้ย มันมีพวกซิดด้วยว่ะ มีพวกซิดด้วยว่ะเฮ้ย เราจะสู้กับไอ้พวกซิด ก็ให้มันมาดิ ก็ให้มันมาดิไอ้พวกซิดอะเฮ้ย มันเริ่มแล้วสงครามเริ่มแล้ว สงครามระหว่างจักรวาล ผมจะใช้ดาบนี้ เฮ้ย เฮ้ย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 วิชาไหนของมึงเนี่ยนี่คือเพลงดาบอะไร นี่คือเพลงดาบอะไรของมึงเจ๊มึงเพลงดาบ <laughs> เพลงดาบอะไรมึงใช้วิชาไหนเนี่ยจะฟันกูโดนไหมเนี่ยเอาดูเอาเจ๊ ก่อนฟันดาบมึงไปใส่เสื้อก่อนไป เฮ้ยเดี๋ยวผมกำลังสนใจวิชาดาบอีเจ๊คนนี้อยู่ วิชาดาบอะไรของมึงวะเนี่ยอย่าเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสี่ดาบมึงสี่ดาบเลยเหรอมึงเก่งไปแล้วไอ้พวกซิดมึงจะเก่งเกินไปแล้วไอ้พวกซิด เอ้ย เอ้ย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  ว้าวว้าวว้าว ท่านผู้ชมครับ เกมนี้เป็นเกมที่เหนื่อยจริงๆนะเว้ย ผมบอกเลยว่า ผมเล่นได้แค่10 กว่านาทีก็พอแล้วแหละ กับไอ้ Star Wars เนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้า ขอขอบคุณ ทุกคน ที่ รับชม I love you เจอกันสวัสดีครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย